สวัสดีท่านผู้ชมหลายๆท่านและ เอ่อท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะ เอ่อสเน็กหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหรือ หรือเรียกสั้นๆว่าเน็กทีวีนะคะตอนนี้ก็อยู่เก็บเกม Zombie Daily สองนะครับ เพกันเลยครับได้สองพันนะครับ สล็อตลุ้นกันนะครับ แต่อีกยังได้อีกยัง หนึ่งเพชรครับ ได้อะไรได้อะไร โอ้อะไรเพชรเกือบได้ครับได้สองเพชรไปแล้ว ได้อะไรได้อะไร เออะไรไม่รู้สองอันนะครับ ตอนนี้ ก็ต่อเหมือนกันเลยนะครับเหมือนเดิม เนี่ย แต่ซื้อปืนนี้ไปอ่ะไม่ใช่ปืนปืนนี้ยังไม่ได้อัปเกรดเลย ได้เหมือนไปอัปเกรดนะครับผม เรามาเล่นไหนเก็บเงินกันต่อ ไหนทดสอบแบบนี้วะ ง่าย ตาย ตายตายตาย ตาย ตายก็กระตุกนะครับถ้าผมอัดคลิปเมื่อไหร่มันก็จะตกแล้วก็จะแพ้ง่ายๆง่ายขึ้นกว่าเดิมครับทะลุได้เฮ้ย อ่าตายกันได้แต่ในที่สุดครับกระตุก แหลกมากๆแล้วก็มาเล่นนี่กันก่อน นะครับผมเล่นด่านเก็บเงินก่อน เออตาย ตาย ตาย มามาไม่ตาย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  ตายตายเออ เฮ้ย ที่อะไรแบบนี้ ที่อะไร รถ เอออยู่ไหน โอ้ยห้าเพชรเจ๋งที่สุดห้าเพชร โอ้แล้วราคา เนี่ยแรง ก็ แป๊บนึงเดี๋ยวมาครับ แล้วก็มากันต่อนะครับ ก็มาเล่นเก็บเงินใหม่ครับ มาเมื่อกี้ก็ไปแค่ลบวิดีโอที่เราไม่ได้ไม่ต้องการไม่ใช้ นะครับผมแล้วก็มาต่อกันเลยครับได้ยี่สิบห้าเพชรก็โชคดีเหมือนกันนะครับ ยอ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  จะตายจะตาย มาเยอะแล้วว่ะต้องเปลี่ยนดาบอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธทันไหม เออตายแล้วเปลี่ยนอาวุธไม่ทันเลยครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วตายไปแล้วบ๊ายบายขออาวุธแรงๆมา มึงมามึงมา มา มึงมา มึงมา มึงมามึงมาแล้วมึงต้องตาย มึงมาแล้วแล้วกูจะมาทำเพื่อเขางงงกูจะมาทำไมเออมึงมาก็ดีมึงไม่มาก็ดี โอ้ชิต เอาใหม่กันนะครับผม อ่าข้ามีดาบคาตานะข้าไม่กลัวอะไรเลย ออกไปออกไปจากฉัน แก้ไฟ แก้ไฟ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  แก้ไฟแก้ไฟ ออกไปซะออกไปออกไปออกไป ออกไปอ่า ชี อันนี้ก็จะมาเก็บเงินนะครับเก็บเงินให้เยอะๆ อันนี้ก็เป็น part ที่สามแล้ว เริ่มมาเยอะเริ่มกระตุก มัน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 เบิ่ม ตายตาย ตาย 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 อุ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยตายในที่สุด ทีนี้ก็เก็บให้ครบหนึ่งหมื่นไม่ก็เก้าพันนะครับวันนี้ หนึ่งหมื่นก็ดีนะ โอ้วันลดราคาซื้อยังไม่ได้ ตาย สักวันก็ได้ได้ปืนนั้นอะสักครั้งไม่ใช่สักวันสักครั้ง ตาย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  ตาย ตายตาย ตาย ตาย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  จะตายเอามา ไปต่อ ต่อ ด่านนี้ผมชอบเล่นด่านว่าด่านเก็บเงิน แต่แม่งกระตุกเที่ยอะไรวะเนี่ย ใช้สุดเกียร์ไว้ดูกระสุนเยอะ ใครกัดกูขอให้แม่งมึงตาย ตายในที่สุดโอเคครับก็ หนึ่งหมื่นแล้วกันถึงจะเก้าพันเป็นหนึ่งหมื่น เดี๋ยวไปไฟดีไปไฟดี ตาย ตาย ตายตาย อย่าลืมเก็บเหรียญนะ อย่าลืมทำตามเหมือนผมนะครับเก็บเงิน เยอะถ้าอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาโตโตขึ้นมาก็ให้แม่เลยเก็บเงินนะครับผม ห้าหมื่นเหรอ ห้าหมื่นกว่า มีปืนไอแฟไว้ให้ ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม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  ตุ้มตุ้ม โอ้ยชิต อ่าตายในที่สุด ก็เหลืออีกสี่ร้อย เหลือสามร้อยยี่สิบครับ เหลือสามร้อยยี่สิบ มั้ง ก็ต่อกันเลยครับตอนนี้แหลกโคตรนะคะตอนนี้เออเออเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ซอมบี้ โอ๊ยแหลกเชี่ยอะไรมันเนี่ยตายโคตรเร็วเลยขาดอีกสองร้อย ขาดอีก ร้อยอะไรร้อยแปดสิบ ก็จะหนึ่งหมื่นเป๊ะ ตาย ตายตาย ตาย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  Oh shit, in the wrong again. Oh shit.
ขาล้นขาล้น โอ้ยครบหนึ่งมาแล้ว ก็ รับไอ้นี่ คือนะครับสล็อตมันจะมีหลายอย่างมีตอนนี้คะห้าร้อยก็มี แล้วจะมาเสี่ยงโชคใหม่นะครับห้าสิบไม่รู้เสี่ยงทำไม จะได้ห้าร้อยก็ดีโอ้ได้สิบเจ๋ง ไอ้ห้าดิ เยอะไหม เยอะงอไหมสองอ่ะ โอ้ไม่น่าสนุกเลยอะ โลภมากลามหายจริงๆ ท่านนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากลาภหาย ก็วันนี้ก็จะนะเอแป๊บเดียวไปหน่อยนะครับเพราะมันแหลกมากนะก็ขอจบ part เอ่อเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ